เดินหน้าชงครม.เปิดไฟเขียวสายสีชมพูทะลุเมืองทอง นายภัคพงศ์ สิริกันทรมาศผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย เปิดเผยความคืบหน้าโครงการส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายสีชมพูแคราย-มีนบุรี ช่วงสถานีศรีรัตน์ ถนนแจ้งวัฒนะของเมืองทองว่า ขณะนี้โครงการดังกล่าวได้ผ่านการเห็นชอบรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม จากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้ว โดยในส่วนของขั้นตอนการเสนอขออนุมัติโครงการนั้น ทางรฟม.ได้เสนอไปยังกระทรวงคมนาคมและเตรียมเสนอ เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ สำหรับโครงการส่วนต่อขยาย ของรถไฟฟ้าสายสีชมพู แคราย-มีนบุรีช่วงสถานีศรีรัตน์เมืองทองธานี เป็นข้อเสนอของบริษัทนอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัด ซึ่งอยู่ในกลุ่มกิจการร่วมค้า BSR BTS ชิโนไทยราชกรุ๊ป ผู้รับสัมปทานพัฒนารถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแคราย-มีนบุรี โดยนำเสนอจะลงทุนเองนั้นก็ประมาณราว 3,379 ล้านบาท สร้างจากสถานีศรีรัตน์ เมืองทองธานี ระยะทาง 3 กิโลเมตรจำนวน 2 สถานี คาดการณ์ว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติสร้างส่วนต่อขยาย รถไฟฟ้าสายสีชมพูภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ เนื่องจากปัจจุบันโครงการดังกล่าว ไม่ติดขั้นตอนใดแล้วเมื่อ EIA ได้ผ่านการเห็นชอบคาดว่าหลังจากนี้การดำเนินโครงการจะสามารถทำได้โดยเร็ว ด้านนายสุรพงษ์ เลาหะอัญญากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนกล่าวว่า ทราบว่าขณะนี้ข้อเสนอส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้ผ่านการเห็นชอบด้าน EIA แล้ว เหลือในส่วนของขั้นตอนรอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ หลังจากนั้นจึงจะมีการทำสัญญา ลงนามเพิ่มเติมระหว่างรฟม.และ NBM จึงจะดำเนินการก่อสร้างได้ ทั้งนี้ในส่วนของเอกชนมีความพร้อมจะเข้าไปดำเนินการก่อสร้างอยู่แล้ว หากผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในปีนี้ ใช้เวลาก่อสร้างราวปีครึ่ง เพื่อเปิดให้บริการได้ภายในปี 2565 ซึ่งจะสอดคล้องกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูสายหลักช่วงแคราย-มีนบุรีที่ปัจจุบันงานก่อสร้างคืบหน้า 60% คาดว่าจะทยอยเปิดให้บริการปลายปี 2564 และเปิดเต็มระบบภายในปี 2565 โดยถือว่าล่าช้ากว่าแผนเล็กน้อย ซึ่งเกิดจากสาเหตุการส่งมอบพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนตัวขบวนรถ 42 ขบวนจะทยอยรับมอบภายในปี 2564